Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคำพวน Fishing Channel นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันอะไรเอ่ยวันอาทิตย์ครับผมวันนี้วันพักผ่อนของใครหลายๆคนนะครับ ผมก็ออกมาตกปลานะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามีสินค้ามาทดสอบนะฮะเป็นรอกรุ่นใหม่ของเอ่อตระกูล Battle นะครับผมนะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปีนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ครับผม Battle ทรีครับผมฮะรุ่นสามนะครับ ตอนนี้เบอร์ สี่พัน นะครับ หน้าตาหล่อเหลาสวยงามนะครับ ตัวนี้นะฮะหมุนลื่นนะครับ ปรับโฉมใหม่หลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้ง spool นะครับ ทั้งเอ่อ body แขนหมุนอะไรต่าง ๆ เนี่ยสวยหมดเลยครับ ใหม่ล่าสุดนะครับนะฮะตัวนี้เบอร์ สี่พัน นะครับ สามารถใช้กับเอ่องานชายฝั่งก็ได้ครับ งานกิ้งก็ได้ครับผมเอ่อน้ำลึกเนี่ยได้เลยครับประมาณ แปดสิบ เมตร เจ็ดสิบ เมตรเนี่ยเพราะสามารถใส่สาย พี สอง ได้เกือบเกือบสองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ประมาณนั้นนะฮะเบรกนี่อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลนะครับฮะตัวนี้เบรกนะฮะก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป ไปตีปลานะครับ ตีเหยื่อปลอมนะครับ ก็เป็นพวกปลา กระพงแดงปลาเก๋าปลากุเลากระมงได้หมดนะครับก็เอ่อโซนนี้จะเป็นโซนอันดามัน ซึ่ง ปลาที่รับแขกก็คือพวกกระมงปลาเก๋ากระพงแดงกระพงขาวกุเลาพวกนี้นะครับ ผมนะฮะ เอ่อตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เกาะน้อยนะครับ ที่เอ่อตำบลกำพวนนะครับ มาเราไปดูกันเลยว่า วันนี้ผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ไปดูว่ารอกตัวนี้จะ เอ่อใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับ ตามมาเลยครับ ก็เหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ครับผม Flicker Shad ครับนะตอนนี้สามารถตีเก๋าก็ได้ตีกระพงแดงก็ได้ครับ พวกปลาล่าเหยื่อได้หมดนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธี ตี ให้เหยื่อติดหินน้อยที่สุดเนี่ยตียังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ ผมชอบใช้กิ๊บกับลูกหมุนนะครับ เพื่อไม่ให้สายมันตีเกลียวเวลาหมุน วิธีตีตีปลาเก๋าหน้าหินที่ไม่ให้เหยื่อมันติดหินได้ง่ายนะครับ อ่ะ ตีก็ไปหาหินอย่างเงี้ย แล้วก็ตั้งคันไว้ประมาณ สิบห้าองศานะครับ อย่าพยายามกดคันลงนะครับ แล้วกอช้าๆปลาเก๋าไม่ต้องกอเร็ว นะครับ กอช้าๆมาเรื่อยๆนะ นิสัยปลาเก๋ามันนิสัยไม่ใช่ปลาที่รวดเร็วเหมือนพวกปลากระมงหรือว่าพวกกระพงแดงนะครับ ถ้าเรากดคันลงเงี้ยครับ เปอร์เซ็นต์ติดหินเนี่ย สูงแน่นอน นะครับ ถ้าเกิดเมื่อมันติดสะดุดหินแล้วเนี่ยเราก็หยุดเหยื่อเลยครับหยุดเหยื่อปล่อยให้สายหย่อนสักครู่หนึ่งเพราะเหยื่อพวกนี้มันลอยน้ำพอเหยื่อแล้วเราก็กอต่อได้เลยอ่ะ แต่ถ้าเราติดหินปั๊บเราไปตวัดซ้ำเนี่ยเราคิดว่าเป็นปลาเนี่ยอยู่ยาวเลยครับ ติดยาวแน่นอน อ๋อติดแล้วครับ นี่ไงครับมาแล้วครับปลาเก๋าตัวแรก นี่ ได้สวยด้วยครับ เก๋าครับ ได้เลยเนี่ย ประมาณครึ่งกิโลเบรกไม่ร้องเลยครับ ได้สวยเลย อ่าสวยงามครับเก๋าเนี่ย ได้ครึ่งกิโลครับ แบทช่อนครับ สบายสบาย โอ้โห โดนแล้วครับ เฮ้ยนี่ตัวเล็กครับ แหมกล้องหันไปกันเลย อืมตัวเล็กครับตัวนี้ นี่เราปล่อย อึ๊บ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  โอเค ตัวไม่ใหญ่ อ่า ตัวนี้เป็นกระพงแดงครับ นี่ครับกระพงแดงนะฮะ อีกอย่างใสสวยใสสวย แดงครับตัวนี้ โดดแล้วครับเก๋าแน่นอน อ๋อ ใช้ได้ครับ นี่ตัวที่สองครับ เก๋าครับเก๋า ครับนี่ไซส์ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับไซส์สวยนะครับ เหยื่อ Flicker Shad นะครับตัวนี้ จอครับ ก็สรุปครับจากที่วันนี้ได้ทดสอบลอง cast ลองตีดูนะครับเอ่อรอก Battle สามถือว่า เอ่อเป็นรอกที่โอเคเอ่อใช้ได้ครับน้ำหนักไม่เยอะเกินไปนะครับ สามารถเล่นงานชายฝั่งได้นะครับเอ่อแล้วก็ตีพวกเอ่ ข้างเกาะได้นะครับ แล้วก็สามารถ jigging ก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้สามารถใส่ ที สองเนี่ยหรือ สองจุดห้า ได้เกือบสามร้อยเมตรนะครับได้สบายเลย ส่วนเบรกเนี่ยฮะหายห่วงครับ เบรกเนี่ยไม่ต้องห่วงนี้เบรก เอช ที ร้อยหนักมากนะครับ เบรกถึกนะครับ โอเคครับ เอ่อถ้าเกิดว่าชอบก็ฝาก กดติดตามเพจกด subscribe ด้วยนะครับผมนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ